Apple M1 ชิปที่จะมาเปลี่ยนโลกของ laptop สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้มาพบกับผมลาลี่เบิร์ดสายอุปกรณ์อีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับชิป Apple M1 นะครับซึ่งเป็นชิป Apple ตัวใหม่นะครับที่ถูกใส่มาในคอมพิวเตอร์แบบ laptop นะครับนั่นก็คือ MacBook Air MacBook Pro และ Mac mini นั่นเองชิป Apple M1 นะครับเป็นชิปสถาปัตยกรรมแบบ arm นะครับซึ่งในอดีตนะครับเราก็จะพบเจอกันในโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามชิปที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบ arm นะครับก็เคยถูกใช้ในคอมพิวเตอร์ที่เป็น notebook มาบ้างนะครับนั่นก็คือ Surface Pro X นั่นเองนะครับแต่ตัว Surface Pro X ก็ไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากตัวโปรแกรมต่างๆเนี่ยก็ยังไม่สามารถใช้ให้มันเข้ากับตัวแบบ arm ได้เท่าที่ควรนะครับแต่ตอนนี้นะครับโปรเจกต์ Apple Silicon ก็ได้เปิดตัวชิป Apple M1 ออกมาแล้วซึ่งเป็นชิปที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบ arm และถูกใส่มาใน MacBook Air MacBook Pro และ Mac mini เรามาทำความรู้จักกับชิป Apple M1 กันดีกว่านะครับชิป Apple M1 นะครับเป็นชิปตัวแรกนะครับในโปรเจกต์ Apple Silicon นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วย CPU GPU Dynamic RAM Neural Engine แล้วก็ชิปที่เป็นตัว Security ต่างๆนะครับประกอบกันรวมกันมาเป็นเหลือชิปตัวเดียวเท่านั้นเองซึ่งการรวมชิปของ Apple แบบนี้นะครับที่มีทั้ง CPU GPU ทั้ง RAM อะไรเข้ามารวมกันเป็นชิปชิปเดียวเนี่ยเขาเรียกว่า Systemonchip นะครับโดยตัว Apple M1 นะครับก็จะใช้สถาปัตยกรรมขนาด 5 นาโนเมตรในการผลิตชิปตัวนี้ออกมานะครับซึ่งทรานซิสเตอร์ที่อยู่บนชิปตัวนี้มีทั้งหมด 16,000 ล้านตัวเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ CPU เนี่ยชิป Apple M1 นะครับได้ใส่ CPU มาทั้งหมด 8 core ด้วยกันแบ่งเป็น 4 core แบบ Performance และ 4 core แบบ Efficiency นะครับซึ่ง Core Efficiency เนี่ยก็จะเป็น core ที่ใช้แบบประหยัดพลังงานคือในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้พลังงานสูงๆในการประมวลผลนะครับเช่นเปิดเว็บเบราว์เซอร์เปิดเครื่องเฉยๆหรือเปิดดูรูปภาพเฉยๆอันเนี้ยก็ใช้แค่ Core Efficiency อย่างเดียวก็พอซึ่งการใช้ Core Efficiency เนี่ยก็จะประหยัดพลังงานมากๆเขาบอกว่า Core Efficiency นะครับจะใช้พลังงานแค่1ใน 10 ของ Core Performance เท่านั้นเองในขณะที่เราต้องการตกแต่งรูปภาพ render ไฟล์วิดีโอ 4K หรือเล่นเกมเนี่ยเขาก็จะเปิด Core Performance ให้เราใช้นะครับซึ่งตรงเนี้ยก็เป็น core ที่มีประสิทธิภาพสูงเหมือนกันนะครับใช้พลังงานต่ำเหมือนกันเขาเคลมว่า ตัว CPU ของเขาเนี่ยใช้พลังงานต่ำกว่า CPU ของ laptop ทั่วไปประมาณ 2 เท่าเลยทีเดียว เพื่อนๆก็คงสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่า CPU ของชิป Apple M1 มี performance สูงขนาดไหน ตรงนี้ผมก็มีคะแนนของ Geekbench 5 มาให้ดูนะครับว่าชิป Apple M1 มีคะแนนสูงมากๆเลยทีเดียว ตัวชิป Apple M1 นะครับมีคะแนนแบบ Single Core 1,687 ในขณะที่ Multi Core 7,433 เมื่อเทียบกับ MacBook Pro 16 นิ้วนะครับที่เป็น Core i9 9980HK นะครับ ตัวนี้จะมี Single Core ที่ 1,123 ในขณะที่ Multi Core อยู่ที่ 6,862 พอเห็นคะแนนกันแบบนี้ ก็ต้องบอกว่า ว้าว MacBook Air กำลังจะแรงกว่า MacBook Pro 16 นิ้วแล้ว จากคะแนนของ CPU ที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า CPU ของชิป Apple M1 เนี่ยมีคะแนนที่สูงมากๆนะครับ แล้วตัว GPU ล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว GPU ของชิป Apple M1 นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 8 core นะครับ มีทาง Apple เนี่ยเขาบอกว่าตัว GPU ของ Apple M1 นะครับ มีความสามารถในการประมวลผลอยู่ที่ 2.6 teraflop teraflop คืออะไร teraflop นะครับก็คือจำนวนครั้งของการประมวลผลนะครับ ซึ่ง 2.6 teraflop ก็คือ 2.6 ล้านล้านครั้งต่อวินาที ซึ่งเพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ 2.6 ล้านล้านครั้งต่อวินาทีครับ ซึ่งการประมวลผลตรงนี้ก็คือตัวเม็ดสีที่จะแสดงผลบนหน้าจอของเรานั่นเองนะครับ ยิ่งความละเอียดมันสูงมากเท่าไหร่ ก็ต้องยิ่งใช้ teraflop มากเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าไปเทียบกับชิปของทางฝั่ง Intel นะครับ ที่มี irishplus นะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือตัวพวก G7 G3 อะไรเงี้ยนะครับ ตัวชิปของ irishplus เนี่ยมี teraflop อยู่ที่ประมาณ 0.8 teraflop หรือ 8 แสนล้านครั้งเท่านั้นเองนะครับ จะเห็นว่า GPU ของชิป Apple M1 เนี่ยมีความสามารถประมวลผลเนี่ยสูงกว่า irishplus ถึง 3 เท่าเลยทีเดียวแล้วถ้าเทียบกับการ์ดจอแยกล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเรามาดูการ์ดจอแยกเนี่ยก็จะเห็นว่า RX 500M เนี่ยที่ทางฝั่ง Apple เลือกใส่เข้าไปใน MacBook Pro เนี่ยนะครับ ก็จะพบว่า ตัวนี้มีความสามารถในการประมวลผลอยู่ที่ 4.4 teraflop นะครับ ซึ่งก็คือมากกว่าไม่ถึง 2 เท่า ตอนนี้เรากำลังจะได้ชิป Apple M1 ที่มี GPU นะครับ แรง น้อยกว่าการ์ดจอแยกไม่ถึง 2 เท่าแล้ว ตอนนี้เราอาจจะไม่ต้องการการ์ดจอแยกอีกต่อไปแล้วก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ต้องเล่นเกมหนักๆ หรือ ตัดต่อไฟล์วิดีโอที่มีความซับซ้อนสูงๆ เราใช้แค่ชิป Apple M1 ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวการ์ดจอแยกที่เรามีอย่างตัวใหม่ๆของ NVIDIA อย่างเช่น 3080 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ ตัวพวกนี้ก็จะมี teraflop สูงถึงประมาณ 40 teraflop เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็สูงกว่าชิป Apple M1 ประมาณ 20 เท่านะครับ ก็ตรงนี้ก็เหมาะกับการที่จะใช้ในการทำงานที่เฉพาะทางนะครับ การเล่นเกมอะไรแบบนี้ ตรงนี้ผมมองว่าในอนาคตเนี่ยทาง Apple ก็คงเพิ่มประสิทธิภาพของตัวชิปกราฟิกของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรืออาจจะไปจับมือร่วมกับทางฝั่ง NVIDIA หรือ ซึ่งทาง NVIDIA ก็ตอนนี้ก็มี arm อยู่ข้างในองค์กรของเขาด้วยนะครับ เพื่อให้ตัว ชิป Apple เนี่ยทำงานร่วมกับการ์ดจอแยกได้ด้วยอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ว่ากันในเรื่องของอนาคตนะครับ ก็ยังไม่มีใครทราบตอนนี้ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องแรมกันดีกว่า อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับของคอมพิวเตอร์แบบ laptop นะครับที่จะมีแรมอยู่ในชิปเป็น RAM on chip นะครับ ไม่ใช่ RAM on board นะ คนละเรื่องกันนะครับ เป็น RAM on chip นะครับ ซึ่งทาง Apple เนี่ยเรียกว่า Unified Memory นะครับ ซึ่ง Unified Memory เนี่ยมันอยู่บน ชิปเซตเดียวกันกับตัว CPU GPU อะไรพวกนี้เลยนะครับ รวมกันเป็นชิป Apple M1 เนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้bandwidth ในการส่งผ่านข้อมูลเนี่ย สูงมากๆนะครับ แล้วก็รวดเร็วมากๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในแผงเดียวกันแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็ต่อสายถึงกันอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ลด lag time lead time อะไรไปได้มากทีเดียวนะครับ ซึ่ง Unified RAM นะครับของชิป Apple M1 เนี่ยก็จะมี 2 ขนาดด้วยกันก็คือ8 เมกะไบต์นะครับกับ 16 เมกะไบต์ซึ่งความแตกต่างของราคานะครับของตัวชิป M1 ที่เป็น 16 เมกะไบต์กับ 8 เมกะไบต์เนี่ยมีสูงถึง 200 เหรียญสหรัฐเลยทีเดียว ซึ่งก็คือประมาณ 6,400 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็แพงมากเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แรม8 จิกเนี่ยที่เราซื้อกันตามห้างทั่วไปเนี่ยมันก็แค่พันกว่าบาท 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่อันเนี้ยการเพิ่มแรมให้กับชิปตัวเนี้ยกลายเป็นว่าต้องบวก 6,000 บาทเลย ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องไปรอดูนะครับว่าตัวแรม8 จิกเนี่ยมันพอใช้หรือเปล่า หรือ 16 จิกเนี่ยมันพอใช้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าพูดถึงกันเนี่ย อย่าง iPad Pro ที่ผมถืออยู่ตัวเนี้ย มันก็render ไฟล์วิดีโอ 4K อะไรทำได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมีแรมอยู่แค่6 จิกเอง ทีนี้ถ้าแรม8 จิกของตัวชิป Apple M1 ก็อาจจะเพียงพอก็ได้นะต่อการใช้งาน ถ้าเราไม่ใช่คนที่ใช้แบบเฉพาะทางจริงๆนะครับ จะ render ไฟล์วิดีโอ 4K แบบซับซ้อนมากๆ หลายชั้น หลายขั้นตอนอะไรเงี้ย อันนั้นก็อาจจะไม่พอต้องใช้ 16 จิกอะไรอย่างนี้ ยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเราต้องรอดูของจริงก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยทางฝั่ง ต่างประเทศที่เขาได้เครื่องแล้วนะครับ เขาคงจะมาทดสอบให้เราดูแหละว่ามันสามารถใช้ได้ในระดับไหน ในชิป Apple M1 นะครับก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าส่วนนี้มีความสำคัญมากๆนะครับในการประมวลผลของเขา นั่นก็คือ Neural Engine นะครับ ตัว Neural Engine เนี่ยก็จะไปช่วยให้ ประสิทธิภาพในการทำงานของโปรแกรม ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยที่ support เขาเนี่ยนะครับทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวดเร็วมากขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว Neural Engine เนี่ยมันเป็นตัวที่เป็น AI นะครับช่วยประมวลผล โดยที่เขาสามารถคาดการณ์ได้ว่าสิ่งที่เราต้องการจะทำหรือโปรแกรมต้องการจะทำเนี่ยมันคืออะไร ไม่ต้องไปประมวลผลหลายๆ รอบ จนถึงจะได้ค่านั้นมา อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น สมมุติว่าเราแต่งภาพนะครับ ต้องการที่จะ ลบสายไฟที่มันพาดผ่านถนนอะไรเงี้ยอยากให้เห็นถนนว่างๆนะครับ พอเราไปลบสายไฟเนี่ยบางทีถนนก็จะเบี้ยวไปอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามี Neural Engine เนี่ยมันก็จะทำให้สามารถ ลบออกไปโดยที่ถนนเนี่ยยังอยู่ได้ บางทีเราอาจจะอยากตัดภาพที่ ต้องการเฉพาะตัวคนเห็นหน้าเฉพาะหน้าคนเนี่ยเอาฉากหลังออกไปอะไรเงี้ย ตรงเนี้ย ตัวประมวลผลอื่นๆ ก็ไม่ต้องทำงานหนักมาก เพราะว่ามันมี Neural Engine มาช่วยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว GPU CPU ก็จะประหยัดพลังงานมากขึ้นในการประมวลผลพวกนี้นะครับ ตรงนี้ช่วยให้ประหยัดพลังงานมากๆเลยทีเดียว ทาง Apple เขาก็เคลมไว้ว่าตัวเขานะครับสามารถประหยัดพลังงาน ได้มากกว่า laptop ทั่วๆไปถึง 2 เท่าอะไรประมาณนี้นะครับ ในตัว Neural Engine นะครับที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยมันมีสูงถึง 16 core ซึ่งมันก็คือเท่าๆกับ ถ้าเราจำได้เนี่ยมันก็จะเท่าๆกับตัว A14 Bionic นะครับ ทีนี้ หลายๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยที่เราฟังมาแล้วเนี่ยก็จะพบว่า ชิป Apple M1 นะครับมีความคล้ายคลึงกับชิป Apple A14 Bionic พอสมควรนะครับ จะแตกต่างกันในรายละเอียด detail เล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นเอง ก็ต้องบอกว่าชิป Apple M1 กับชิป A14 Bionic เนี่ยมันเป็นพี่น้องกันนะครับ มีความคล้ายคลึงกันนะครับ ผมคิดว่าฐานของชุดความคิดที่เขาใช้อะไรเงี้ยมันน่าจะเหมือนกันนั่นแหละ ทีนี้เนี่ย พอเรา เคยพูดกันติดปากว่าถ้าเป็นรุ่นหนึ่งของ Apple เนี่ยอย่าเพิ่งใช้ อย่าเพิ่งไปลอง เพราะว่ามันมีจุดที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะ เราจะเป็นหนูทดลองของเขาอะไรประมาณนี้นะ แต่ผมว่าตัวนี้ไม่ ผมว่าตัวนี้เนี่ย น่าจะทำได้ดีเลย น่าจะ ใช้ได้เลยแหละ เพราะว่าคือเขาทำชิปแบบนี้มา 10 ปีแล้ว ตั้งแต่ A A อะไรอ่ะ A4 A5 A6 อะไรเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเริ่มมี Machine Learning มาตั้งแต่ชิป A8 อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ได้เห็นตัว iPad ตั้งแต่ iPad Pro ปี 2018 เป็นต้นมาเนี่ย จะเห็นว่าประสิทธิภาพเขาสูงมากๆ คือเทียบเท่า laptop แล้วอ่ะ ดีไม่ดีแซงด้วยนะครับ ตัว M1 ก็แซงแล้วนะครับ โอเค ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพนะครับ ผมไม่มีข้อกังขาใดๆกับชิป Apple M1 นะ ผมเชื่อว่าเขาแรงจริงแหละนะครับ ยังไงคะแนนที่ออกมาก็สูงกว่า Core i9 อีกนะครับ แต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ตัวโปรแกรมต่างๆ ที่จะใช้ร่วมกับสถาปัตยกรรมของ arm นะครับ ต้องบอกว่ามันต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนผ่านสักนิดนึงนะครับ อย่างไรก็ตามทางฝั่งของ Apple นะครับเขาก็เปิดตัวแอปพลิเคชันที่ช่วยในการ convert นะ convert จาก x86 มาเป็น arm นะครับนั่นก็คือตัว Rosetta นะครับ Rosetta 2 ซึ่งก็ ผมก็เชื่อว่ามันก็คงแปลงได้ประมาณนึงนะครับ อาจจะไม่เต็ม 100% เนาะเพราะว่าถ้ามันเปลี่ยนสถาปัตยกรรมแล้วแปลงกันง่ายๆ มันก็คงทำกันไปนานแล้วอะไรเงี้ยนะครับ มันเพิ่งจะ เริ่มทำมาตัว x86 นี่คือเราใช้กันมายาวนานมาก ไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะครับ อยู่ๆจะมาเปลี่ยนเป็น arm เลย แล้วก็ คำสั่งต่างๆ ที่เขียนไว้ในโปรแกรมในแอปพลิเคชันอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตรงเนี้ยผมก็เชื่อว่าคิดว่านะสักปีหนึ่งนะครับ อาจจะใช้ได้ 100% ก็คือตัวพวกแอปพลิเคชันที่เขาเขียนมาเพื่อสถาปัตยกรรมแบบ arm เนี่ยก็จะออกมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่เขาเปิดตัวในงาน One More Thing บ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะเขาก็เปิดผลิตภัณฑ์ออกมา 3 อย่างด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือ macbook Air เนาะ macbook Pro แล้วก็ Mac mini นะครับ ซึ่ง ทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็เป็น รูปร่างหน้าตาภายนอกอะไรเนี่ยเหมือนกับ ก่อนหน้านี้ที่เปิดตัวมานะครับ ก็คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ทีแรกผมคิดว่าเขาอาจจะแบบทำให้บางลง หรือทำให้มันเป็นเหลี่ยมแบบขอบตัดแบบเนี้ยเนาะแบบให้มันเข้ากับ iPad Pro iPhone 12 อะไรมันเป็นเซตเดียวกันเนื้อของใหม่เป็นเหลี่ยมๆหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีนะ สรุปก็คือหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คือแต่ตรงเนี้ยผม ทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้ macbook เนี่ยที่เขา notebook เนี่ยที่แบบเปิดฝาขึ้นมาเป็นแบบเนี้ย สงสัยจะใช้กันอีกนาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเปลี่ยนสถาปัตยกรรมแล้วอ่ะ แต่ว่าเขายังทำหน้าตาให้มันเหมือนเดิม แปลว่ามันเหมาะสมและถนัดและใช้อย่างเงี้ย work แล้วอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นคงอีกนาน การที่เราจะไปเห็น notebook หน้าตาประหลาดๆของ Apple เนี่ยคงไม่ใช่เร็วๆนี้ โอเค กลับมาที่เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เขาเปิดตัวกันดีกว่านะครับ ตัว MacBook Air MacBook Pro แล้วก็ Mac mini นะครับใช้ชิป Apple M1 ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ ยกเว้น MacBook Air ตัวเริ่มต้นนะ ตัวราคาถูกสุดความจุน้อยสุดเนี่ย มีชิปกราฟิกนะ GPU ที่น้อยกว่าชาวบ้านเขา1 core ก็คือมี7 core GPU เท่านั้นเองนะครับส่วนที่เหลือคือเหมือนกันหมดแล้วนะต่างกันที่ความจุแบตเตอรี่นะครับมีพัดลมไม่มีพัดลมเนาะแล้วก็ Touch Bar ของ macbook Pro นะครับการที่มีพัดลมนะครับมันก็จะ clock CPU ให้สูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับก็จะทำให้ macbook Pro เนี่ยแรงกว่า macbook Air นิดนึงนะครับผมไม่เชื่อว่าการ clock CPU แค่แบบระบายความร้อนเร็วขึ้นอะไรเงี้ยมันจะแบบโหต่างกัน2เท่าอะไรนี้ไม่เป็นไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ 10% 20% ไม่เกินนี้นะครับความน่าสนใจสำหรับผมนะก็เลยไปตกอยู่ที่ macbook Air ซึ่งราคาถูกด้วยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่มันก็ใช้ได้ยาวนานมากขึ้นจาก macbook Air รุ่นแรกนะเดิมทีเนี่ย macbook Air นะครับจะเป็นตัวที่ใช้แบตเตอรี่ได้ยาวนานที่สุดของไลน์ laptop ของ Apple นะครับแต่ตอนนี้กลายเป็น macbook Pro ไปแล้วนะครับซึ่งก็สามารถดูวิดีโอได้ยาว 20 ชั่วโมงเนาะเล่นเว็บเบราว์เซอร์ได้ 17 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็นานพอแหละนานมากๆนะครับผมว่าจริงๆแบบ 10 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงเนี่ยก็ใช้ได้อยู่แล้วแต่ไปใช้งานจริงๆก็คงไม่ใช่อีกอะนะครับอาจจะใช้ได้แค่ประมาณ15 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วก็คือคงไม่มีใครไปนั่งทำงานข้างนอก 15 ชั่วโมงนะครับก็ต้องกลับบ้านเนาะชาร์จแบตบ้างนะครับ แต่ก็ดีคือค่อนข้างมั่นใจเลยคือเสียบชาร์จไว้กลางคืนตอนเช้า แบกแต่ notebook ไปไม่ต้องเอาที่ชาร์จแบตไปเลยเรามาดูในเรื่องของราคากันบ้างดีกว่านะครับก็คือราคาของทั้ง3ผลิตภัณฑ์นะไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับราคาใกล้เคียงเดิมหมดเลยนะครับทีแรกคิดว่าอาจจะแบบถูกลงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเขาก็ไม่นะครับทำราคาเท่าเดิมนะครับ macbook Air นะครับที่เป็นตัวเล็กสุดนะมีความจุน้อยสุด256 จิกนะครับมี GPU แค่7 core นะก็ราคา 32,900 บาทนะครับซึ่งผมมองว่าตัวเนี้ยน่าสนใจมากๆนะน่าสนใจมากๆเลยนะครับ มันจะไม่ใช่ตัวที่เอาไปใช้แค่แบบเล่นเว็บเบราว์เซอร์ดูวิดีโอดู YouTube อะไรไม่ใช่แค่นั้นแล้วนะครับมันสามารถตัดต่อไฟล์วิดีโอ 4K ได้นะครับมันสามารถ render ไฟล์ภาพนะครับใหญ่ๆได้ตกแต่งภาพได้อะไรได้นะครับแล้วก็ จอเขาก็เป็นแบบ P3 เรียบร้อยแล้วนะก็คือมีสีที่แม่นยำมากขึ้นนะครับตรงนี้น่าสนใจมากๆก็คือเราสามารถใช้งานกับเขาได้หลากหลายมากขึ้นนะไม่ใช่ตัวเริ่มต้นอีกต่อไปแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของ macbook Pro นะครับ macbook Pro ที่ความจุ 256 จิกตัวเริ่มต้นนะ อยู่ที่ 42,900 บาทคำถามคือไอ้ macbook Pro ตัวเนี้ยกับ macbook Air เมื่อกี้มันต่างกันที่อะไรบ้างนะครับต่างกันที่ความจุแบตเตอรี่นะต่างกันที่ Touch Bar ข้างบนนะครับต่างกันที่ คอของ GPU มี 8 คอนะครับ แรมมีเท่ากันที่เหลือคือเหมือนกันหมดเลยนะครับ วัสดุอะไรก็นะอย่างที่เคยเป็นมานั่นแหละของ Mac Pro ก็ผมว่าตัวนี้มันแพงขึ้นเยอะเลยอะ่ะ เมื่อกี้แพงขึ้น10,000ใช่ไหมครับ แพงขึ้นประมาณ10,000ถ้าเห็นไหมว่าความน่าสนใจมันจะไปตกอยู่ที่ตัวเล็กสุดแล้ว เพราะว่ามันต่างกันทั้ง10,000เนี่ยความต่างมันน้อยมากนะครับ ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ Mac mini นะครับ ก็ คล้ายๆกับตัวเดิมเลยนะครับ มีช่อง USB Type C 2 พอร์ตนะครับ มีช่อง HDMI มี ช่อง USB Type A ก็มีนะครับ ตัวเนี้ยตัวเริ่มต้นนะครับ 256 จิกนะครับ จะอยู่ที่ 22,900 บาท อันนี้ก็ถูกมากๆนะ คือ เอาไปต่อกับจอ อะไรก็ได้เนาะ แล้วก็ได้เป็นใช้ Macintosh ละนะครับ ได้ใช้ OS Big Sur อะไรเงี้ยนะ ก็อันนี้ก็น่าสนใจสำหรับคนที่จะเอาไปแทนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะเดสก์ท็อปตั้งโต๊ะอะไรเงี้ยนะครับ ก็โดยส่วนตัวนะผมก็คิดว่าถ้าเรารอสักปีนึงนะครับ รอ generation ที่ 2 ออกมาอะไรเงี้ย ก็น่าใช้นะตัวนี้ ผมคิดว่าการที่ทาง Apple เปิดตัวชิป M1 ออกมาแบบนี้มันทำให้ทิศทางของผลิตภัณฑ์ประเภท laptop อะไรเงี้ยที่จะออกมาใหม่ๆเนี่ยจะต้องหันไปใช้สถาปัตยกรรมแบบ arm เพื่อจะมาแข่งกับ Apple มากขึ้นละ รอดูนะครับในอนาคตอันใกล้นี้ยังไงก็น่าจะเปลี่ยนทิศทางกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ก็ support มาทางนี้มากขึ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสายอุปกรณ์ด้วยนะครับ ถ้าใครมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย